Time to throw in the towel. Shotgun yes. เป็นหนึ่งล้อนะเมื่อกี้เอ่เอเอเมยีอเมยีอเมยีอเมรี เอากมยังโดนที่ควบคุมอยู่เธอไม่เป็นไรปล่อยเธอนะรู้รู้พยายามป้องกัน All that for a repatriate, what a waste. Well, we'll pick this up when you're done dying. ไม่นะลูลไม่เป็นไรราะว่าเราเนี่ยเราไหลออกเด้เราเกิดใหม่ได้ไม่ใช่หรอถ้าตายอ่ะถ้าตายมันจะไม่เกิด alo chém เราจะไปที่บีดยังไงวะบีดเนี่ยหรอดูละนอนไง่อสัตว์อันน,นี้เราไปบีดได้ เจอว่าผมดาวถูกไหมเนี่ยฮัลโหลไดอะว่ผมดาวถูกไหมเนี่ยเหมือนจะดาวถูกนะ ไม่นะเราผิดหรอกอาคุณดาวผิดรอเดี๋ยวนะผมรู้แล้วผมต้องทำไงมันบอกว่าเจอเันที่บีใช่ไหมงั้นก็ทำตาม ที่มิลลี่บอกก็คือต้องไปที่กลับกลับที่เดิมบูมเมอร์ไปเลยอ๋อไปอ๋อยี่อะไรเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ยไอสัตว์โอ้อะไรวะฮโหลแซมแซม ไม่เขี้ยอะไรนะแซมเราต้องไปเจอแันในมื้อที่บีช ถูกอะไรนะลูกเอมลี่ ต้องไปหายมันรีแล้วฉันจะทำไงเชื่อกูเชื่อกูว่ามึงต้องจมน้ำตายเชื่อกูแซมเออว่ะจมน้ำตายใชย่โอเค อ่า uh, ผมขอลอง get, get. ผมมีสองอย่างที่ต้องลองก็คือไปไปเข้าอ๋อ <Get, get. S 1> oh. โอเคครับแซมใบให้เราแล้วนะครับเราต้องใช้แฟจายนะครับเพราะแฟจามันไปที่บีดของคนอื่นได้นะครับโอเคครับเราต้องไปหาแฟจายนะครับมันพึ่งใบเรามาเมื่อกี้นะครับว่าใช้ให,ให,ให้ใช้แฟจานะครับ no i die. have a nice day. to connect the knots of your network with emily's beach. so it's pretty clear where they went. so how do we get there? i can't. but you and emily have a strong connection. เราเคยไปฉันปีของเธอหลายรอบใช่ไหมใช่คุณสามารถไปได้กระโดดได้คุนจะพยายามฉันจะพยายามไ้ชีวิตเขาปาใจบอกว่าเดี๋ยวฉันจะฉันจะเป็นคนเดียวที่ฆ่าเขาเองฉันจะพาคุณไปที่คุณต้องการแซม I can send us both at once. ฉันพาไปสองคนไม่ได้ b be right แต่ว่าฉันอยู่จะอยู่หล,งลงังๆ I you you t h o u g you s a i couldn't go to her. I can't. But I can go to you. ฉันสามารถไปผ่านคนุณเย็ดเคเอาอะ By the ties that bind us together. The Dreamcatcher will lead you to her. And then. The Misonga. เอาละครับได้มีการแลกเปลี่ยนของเที่เลรออโอเคผมขอญาตทอนะผมไปห้องน้ำครับ อมีอะไรกินไหมกัดยอะมันชอบติดมาใช่ไหมล่ะแซม be c ระวังตัวด้วยนะ w o r s comes to w o r s t ถ้าเกิดแย่ที่สุดก็ดูแลลูด้วยนะเหรับสิ่งนี้าต้องจับคุณ หับตา okay. นึกภาพแอมลี่กับบียของเธอรักเธอใช่ไหมร <c oughs> ักเธอ